สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูแผนธุรกิจสินค้าส่งออกเฟอร์นิเจอร์ไม้ไปอินเดีย ประวัติความเป็นมาของธุรกิจหรือสินค้า เมื่อปี สองพันสิบเก้า ไอ เอ็ม เอฟ รายงานว่าอินเดียมีขนาดเศรษฐกิจที่วัดจาก จี ดี พี มีมูลค่าถึง สองจุดเก้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก รองจากสหรัฐ จีน ญี่ปุ่น เยอรมนี ด้วยจำนวนประชากรกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านคน แบ่งการปกครองเป็น ยี่สิบเก้า รัฐ มีจำนวนครัวเรือนถึง หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด ล้านครัวเรือน ในช่วงไม่กี่ปีย้อนหลังมา อินเดียมีการพัฒนาประเทศเจริญก้าวหน้าเร็วขึ้น ทำให้ธุรกิจภาคอสังหาริมทรัพย์ มีการเติบโตอย่างโดดเด่นและกระจายไปทั่วเมืองหลักและเมืองรอง มีการเกิดขึ้นของ สมาร์ทซิตี้ อย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างเฟอร์นิเจอร์เติบโตตามไปด้วย จากข้อมูลของศูนย์การเรียนรู้อุตสาหกรรม หรือ ซี เอส ไอ แอล พบว่าอินเดียเป็นประเทศที่มีการบริโภคเฟอร์นิเจอร์มากเป็นอันดับ สี่ ของโลก และผลิตเฟอร์นิเจอร์ได้เป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยรัฐในอินเดียที่ผลิตเฟอร์นิเจอร์ใหญ่ที่สุดประกอบไปด้วย คุชราตะ อุตตรประเทศ ปัญจาบ เคเรลา อานธนประเทศ และเบงกอลตะวันตก ขนาดตลาดเฟอร์นิเจอร์อินเดียคาดว่าปี สองพันยี่สิบสาม จะมีมูลค่าสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดศูนย์เก้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์อินเดีย การเติบโตของอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์อินเดียถูกขับเคลื่อนโดยปัจจัยหลากหลายเช่น การลงทุนของภาครัฐในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การเพิ่มขึ้นของอาคารสำนักงาน ที่พักอาศัย รายได้ครัวเรือน ขณะเดียวกันปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเติบโตของอุตสาหกรรมเช่น การบริหารจัดการห่วงโซ่อุปทาน การวิเคราะห์ต้นทุน การส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐบาล กิจกรรมการผลิตตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่กระบวนการเสาะหาวัตถุดิบ การผลิต การกระจายสินค้า การขาย และการบริการหลังการขาย ซึ่งจะมีผู้เล่นเกี่ยวข้องในแต่ละช่วงกระบวนการ ทั้งแนวราบและแนวดิ่ง การวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอกอุตสาหกรรมเฟอร์นิเจอร์อินเดียหรือ สวอต จุดแข็ง มีต้นทุนที่ต่ำ มีตลาดที่มีความต้องการเพิ่มต่อเนื่อง มีแรงงานหาง่ายค่าจ้างถูก ช่องทางการค้าปลีกสมัยใหม่เพิ่มขึ้น จุดอ่อน มีกิจการที่มีค้าปลีกดั้งเดิม รายย่อยจำนวนมาก ซึ่งขาดระบบบริหารจัดการที่ดี ผู้ผลิตและผู้ประกอบการแตกกระจายเป็นรายเล็กรายน้อย ขาดการทำการตลาดอย่างจริงจัง ขาดแรงงานที่มีทักษะฝีมือ การเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมไปอย่างช้าๆ โอกาส ประชากรมีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้เกิดอุปสงค์ มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของลูกค้าสนใจเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์มากขึ้น มีโอกาสขยายได้ในตลาดใหม่ การวางขายในร้านค้าปลีกในเขตชนบทมากขึ้น อุปสรรค ตลาดเฟอร์นิเจอร์ไม้มีขนาดใหญ่ แต่รัฐบาลมีนโยบายปกป้องสิ่งแวดล้อม ทำให้จำกัดการนำไม้ในประเทศใช้ในอุตสาหกรรม การค้าปลีกสมัยใหม่ที่มีอินเดียเป็นเจ้าของจะได้รับผลกระทบจากนโยบายดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ อาจทำให้สินค้านำเข้าตลาดยากขึ้น เหตุผลในการส่งออก อินเดียถือเป็นตลาดขนาดใหญ่ที่น่าสนใจ เพราะการขยายตัวเศรษฐกิจอินเดียอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้น่าจะช่วยให้การส่งออกไทยไปอินเดียสามารถขยายตัวได้ดี และที่สำคัญ ผู้ส่งออกไทยที่ต้องการเจาะตลาดอินเดีย สามารถเลือกใช้ประโยชน์จากความตกลงการค้าเสรีที่มีผลบังคับใช้แล้ว โดยการลดภาษีภายใต้ ที เอฟ เอ ช่วยให้ไทยเปลี่ยนฝ่ายเกินดุลการค้ากับอินเดียตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา ทำให้สินค้าไทยหลายรายการมีโอกาสเข้าสู่ตลาดอินเดียมากขึ้น อาทิ ผลไม้แปรรูป ปลากระป๋อง เครื่องปรุงรส พลาสติก อัญมณี อิเล็กทรอนิกส์ อลูมิเนียม เฟอร์นิเจอร์ อะไหล่รถยนต์ เป็นต้น การกำหนดราคาและการขนส่งของสินค้ากลุ่มที่จะส่งออก ในภูมิภาคเอเชียใต้ อินเดียจัดเป็นตลาดส่งออกสำคัญอันดับหนึ่งของไทย ไทยส่งออกไปอินเดียสูงถึง สามหมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เพิ่มขึ้น สามสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ จากการลงนามจัดตั้งการค้าเสรีไทยอินเดีย ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทำให้อินเดียเริ่มทยอยปรับลดภาษีสินค้านำเข้าที่เรียกเก็บจากไทยแล้ว ซึ่งภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จะลดภาษีนำเข้าจำนวนหลายพันรายการที่เรียกเก็บจากไทยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้สินค้าไทยสามารถแข่งขันได้มากยิ่งขึ้น การขนส่ง การขนส่งทางบก จุดสำคัญที่ไทยไม่ควรมองข้ามคือ การเชื่อมถนนผ่านพม่าไปยังถนนโครงการสุวรรณจตุรพักษ์ เนื่องจากจะช่วยสร้างความได้เปรียบในการเข้าสู่ตลาดอินเดีย ภายใต้ความตกลงของ เอฟ ที เอ อาเซียนอินเดียได้ดียิ่งขึ้น การขนส่งทางรถไฟ อินเดียมีเส้นทางรถไฟยาว หกหมื่นสี่พันสองร้อยสิบห้า กิโลเมตร และมีสถานีรถไฟ เจ็ดพันแปดสิบสาม แห่ง จัดเป็นเครือข่ายเส้นทางรถไฟที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก รองจากสหรัฐ รัสเซีย และประเทศจีน การขนส่งทางน้ำ อินเดียมีเส้นทางขนส่งทางแม่น้ำลำคลอง รวม หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลเมตร และมีการเดินเรือชายฝั่งทะเลอีก เจ็ดพันห้าร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตร การขนส่งทางอากาศ อินเดียมีสนามบินทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่ง โดยเป็นสนามบินนานาชาติ สิบเอ็ด แห่ง สนามบินในประเทศ แปดสิบเก้า แห่ง และสนามบินเอกชน ยี่สิบหก แห่ง เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจที่รวดเร็ว การเลือกวิธีการชำระเงิน การรับชำระเงินสินค้าด้วยวิธีการเปิด แอล ซี จากธนาคารในอินเดีย ยังคงเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างปลอดภัยสำหรับผู้ส่งออก โดยทั่วไปผู้นำเข้าอินเดียนิยมเปิด แอล ซี ที่มีเทอมการชำระเงินราว สามถึงหก เดือน อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะได้รับการชำระสินค้าอย่างแน่นอน ผู้ส่งออกสามารถขอใช้บริการยืนยันการเปิด แอล ซี จากธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยได้อีกทางหนึ่ง